กิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะฮะเพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมานะครับ
อะไร
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ได้โล่ได้โล่บอกว่า
โล่เงินโล่เงิน
ของใคร
เอาไม่ใช่เอาของพอล
ของผม
เรา
ลี่
เอาเหรอ
ต้องจับ
โล่เงินแสน sub นะฮะนี่นะครับ
นี่ค่ะ โอ้โห
โลเงินแสนทรัพย์นะคะ
ตูมตามนะฮะช่องลุงตูมตามนะฮะ
เอาของน้องเขาคืนเข้าไป
อ่า
เฮ้ยตูมตาม
ครับ
อันนี้เป็นชื่อปัจจุบันไหมเนี่ยชื่อเนี้ย
ชื่อเดิม
ปัจจุบันรักชื่อนี้ตลอดไป
โอ้โหนึกว่าเปลี่ยนนึกว่าเปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
ไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆอะงานนี้
อ๋อ
คือ
โลไม่นิ่งแล้ว
ทุกคนดีใจด้วยจ้าดีใจดีใจดีใจ
การการที่ขอโล่มานี้คือจะต้องใช้ชื่อนี้ตลอด ห้ามเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับ
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว อ๋อ
ครับผม
ต้องใช้ชื่อนี้ตลอด
อืม
ลุงตูมตาม
ก็ถือว่าคุณคือ YouTube เต็มตัวแล้ว
อืม
อื
อ้าวแสดงว่าพวกนี้ล่ะ
ม
ยังไม่เต็มตัว
ครึ่งตัว
เฮ้ย
เอาตาย
ครึ่งตัว
แสดงว่าเรายัง
แล้ว
ตัว
ไม่เต็มตัว
เฮ้ย
ยังเลย
ยัง
เอ้า
พวกเราครึ่งตัว
อ้าว อย่าเพิ่งเก็บสิเพิ่งมาถึง
เฮ้ย พวกเราครึ่งตัว
โอ้ยคุณนี่ ผมเพิ่งมาถึง
ไม่มีครึ่งครึ่งตัวกับเต็มตัวใช่ไหม
นี่เต็มตัวมันเป็นอย่างนี้
เออ เอ
อ๋อ
นี่คือเต็มตัว
อ๋อ
ดูให้พูดดู
อ
เต็มมากอ่ะ
ให้จบ
เสื้อจะปีแล้วอ่ะ
นี่เขาเรียกว่าเต็มไปหมดทุกส่วน
นะโล่เงินนะฮะ
อ่ามันต้องอย่างนี้
โล่เงินของตุมตามนะฮะหนึ่งแสน
โล่นี้
เออ
ซับ
ถ้าไม่ได้ FC แล้วก็ไม่ได้ลุงพล
ครับ
สวัสดีจ้า FC ทุกคนยินดีกับ
ป้าแตนก็คงไม่ได้หนึ่งแสน
ครับ
ตูมตามนะ
sub
ผม
คะได้รับแสน
นะครับ
sub โล่เงินเรียบร้อยแล้วนะคะ
เนาะ
ได้รับโล่เงินเรียบร้อยแล้ว
ดีใจด้วยที่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาไปให้ลุงเซ็น
เสือเขาบอกว่าถ้าจับถ้าเจ้าไม่จับ
โอ
เจ้าจะไม่ได้อย่างนี้
อ๋อดีใจด้วยดีใจด้วย
้
ไม่เขาบอกว่าถ้าจับก่อนไม่ได้
ต้อง ต้องให้มี
อ้าว
เอ๊ะไม่ได้ไม่ได้เขาเขาจับเขาจับ
ต้อง มาตุ้มตาม
ผมเขาเขาเขา
ของจ่าเอ็มมาแล้ว
ผมจับ
ถือ
ผมจับต่อจ่าเอ็มผมบอกว่าขอให้ผม
ไม่ เออ
เหรอ
ได้แบบนี้ แล้วผมก็ได้จริง
เอ อ
ๆ เห็นไหม
ไม่ไม่ ไม่ต้องให้เสือจับได้
อ๋อ
ไม่ต้องให้เสือจับ
แล้วผมก็ได้จริง ๆ
เสือเขาถือนะคะ พี่เสือเขา
เออเสือก็ถือ
ผมบอกว่าขอจับเป็นบุญมือ
เดี๋ยวเขาถือเขาหนักเปล่าเขาหนักเขาเลยไม่อยากถือ
ถ้าได้จับปุ๊บขอให้ผมได้แล้วผมก็ได้จริง
นี่นะครับ
อ่ะอ่ะ
ผู้ติดตามหนึ่งแสนคนนะฮะ
นั้นขอจับหน่อยตุ้มตามขอขอแตะหน่อย
เออนี่ฮะ
อ่าแม่ดารู้สึกว่าอยากจะ
ค่ะ อ่าเพื่อเป็นบุญ
แม่
ได้ขึ้น
แล้วนะโอ
ดาอยากจับ้
มาทันทีแล้ว
ยสาธุสาธุนะคะ
ด้วยนะฮะเดี๋ยวนะ
ขอจับไว้นะคะ เผื่อว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะได้
ๆ ครับ
อีก
เหมือนตุ้มตาม
อืม
ยาวนาน
เนาะ
ค่ะ
ของนายโพธิ
ครับผม
ขอให้
ขอ
นี่
ก็
แสดงความยินดี
เดินทางไกล
ขอแสดง
ก็เหมือน
กับการ
เท่าไหร่แล้วพี่บริ
ความยินดีกับ
บรรลุเป้า
เท่าไหร่
ตุ้มตาม
หมายครั้ง
ตอนนี้
นะคะ
สำคัญนี้
สี่ก็ยังสี่เหมือน
ด้วย
นะครับ
เดิม
อ่ะ
สี่เหมือนเดิม
โอ้โหมีอะไรสี่หมื่น
โปรตีนเยอะ
นี่นะคะ
เหมือนเดิม
โอ
ขอแตะเป็นบุญ้แล้วนะคะเนาะ
ใช่เลยคะ
ตามครับอย่าเพิ่งเก็บครับ
อนาคตข้างหน้า
นะฮะ
โชว์หน่อยครับ
ให้ได้เหมือน
ดีใจกับตูมตาม
โชว์โชว์อ่
ตุ้มตามนะคะเนาะ
ด้วยครับ
า
โอ้ดีใจด้วยนะ
คุณชาล
คึกคักครับคึกคั
คะ
ี
ก
โอ้ไม่ใช่ง่ายนะคะ
CEO
ยอด
เออ
YouTube
ติดตามนะคะ
การ
หนึ่งแสน sub
การที่เราจะทำหนึ่งแสน
ตุ้มตาม
sub ได้ต้องใช้เวลามาก
เอาลายเซ็นนี้นะฮะไปทำนามบัตร
หนึ่งแสนซับนะคะ
นะแอดแอนก็จะรอวันนั้นนะ
ใช่ผม
เอาลายเซ็นคุณซูซาน
ทุกคน
CEO YouTube ไป
จ้ะ
ใช่
ทำนามบัตร
คือต้องเก็บไว้ให้ดีๆ ใบประกาศตัวนี้กับนี้ต้องเก็บไว้ดีๆ
อ๋อ อ๋
ครับ
สำคัญมากเลยใช่ไหม
ถ้าเก็บไว้ไม่ดีมันจะหาย
อ
ครับ
ใช่
ตุ้ม
เออ
ก็ประมาณนั้นแหละ
ถูกต้องครับ
ตุ้มตาม
เออ
ไอ้นี่นี่ใครได้มั่งแล้วอ่ะที่แถวเราเนี่ย
นะฮะพี่เสือรู้แล้วนะฮะว่าจะทำยังไงถึงจะได้แสน sub
มี
คนที่
ไวๆนะครับ
ทำไงครับ
หนึ่งแสน sub
พี่เสือจะต้องชื่นชมคุณซูซานทุก
มีใครแสนซับมาได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนะฮะ
งั้นลุง
ขอ
CEO YouTube
จิมก็ได้
ได้เลย
นะฮะ
ลุงจิมก็ได้แล้ว
ขอ ขอ
คุณซู
คุณจิ้ม
ชื่นชม
ซาน
ได้แล้ว
คุณซูซานนะ
ไม่แน่
อ่าเขาชื่อซูซานนะครับ
CEO
ไม่แน่ยอด
ขอชื่นชม
เอา
ยอด sub มัน
คุณซูซาน
ในโพในโพ
อาจจะเพิ่มขึ้นมาเองใช่ไหม
CEO YouTube นะฮะ
เออนะฮะ
ในโพได้หรือยัง
จ้ะ นะคะขอให้แอดแอนได้
คุณซูซานนะ
ของผม
สองแสนไวๆเด้อโอ้ไม่ใช่หนึ่งแสน
อ่ามันกำลังเดินทางครับ
เออ ผม
อ่า
ผมแปลกใจพี่นายโพธิแสน
มันแปลผิด
sub ของผมแล้วมันยังไม่มา
มันแปลจาก translate ไง
ของผมจะสองแสนแล้วครับ
อ๋อ
เอออุ้ยนายโพธิจะสองแสนแล้ว
โอ้ สองแสนแล้ว
ครับผม
โอ้โห
ทำไมทำไมไม่
ดีใจด้วยนะนายโพนะฮะ
แต่มาถึง ยังไม่มา
มัน
นะคุณซูซานนะอย่าลืมชื่อเขานะครับผม
มันมันส่งมาอยู่แต่ว่ามันน่าจะ
ก็
CEO คุณยูทูทาง
กำลังเดินทาง
หลงทางหรือเปล่า
YouTube ชื่อคุณซู
อ่ามันหลง
ต้อง
ซานนะ
ทางน่าจะ
ชื่นชมคุณซูซาน
โอ้ลืมไปประกาศ
ท่าทางจะหลงทาง
CEO YouTube นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะเนาะ
เพื่อเขาจะให้เราดึงถึงแสนฮะ
คุณซูซานนะคุณซูซาน
สุสานนะคะ
จ้ะ
โอ้โหแจ๋ว
เดี๋ยวผมต้องไป
คุณ
พี่น้อง
ทำคลิปขอบคุณอีก
ซูซานนะครับ
ครับ
อ่าดันเสือด้วยนะครับ
เจ้าของ YouTube
เสือพาไปนะฮะคุณซูซานนะครับผม
เยี่ยมเยี่ยมนะฮะ
หรือไม่แน่ของผมอาจจะมาแล้วแต่ว่าแม่ไปเก็บ
นะคะก็ดันดันด้วยนะฮะ อย่าให้แอดแอนได้
ดันให้แม่ดาด้วย
เอาไว้
รับโล่นะคุณซูซาน
นะคะคุณ
ครับ
ชามนะคะ เนาะ
ยังไม่ได้ถาม
CEO YouTube นะฮะ
แสน sub โล่เงินครับ
แม่เลยเด้ FC
ของนายโพธิตอนนี้แสนสี่แล้วแล้ว
เดี๋ยว
แสนซับ
เดี๋ยวตาก็ได้แล้วตา
โล่เงินอยู่ไหน
ตาชานิ่งตาชา
นั่นแป๊บเดียว
โอ้
ใกล้แล้ว
นิ่งนะ
ถามไปถามลุงกับป้าไหมลุงกับป้านี่เยอะกว่าผมอีกยังไม่ได้เลย
คือคือเมื่อก่อนน่ะเราลุ้นการได้พินกันเนาะ
อืม
เดี๋ยวก็ได้
ตอนนี้ตอนนี้เราลุ้นการได้โล่แล้ว
เนี่ย
ค่ะ
โอ
อีกสามหมื่นก็ถึงแล้วของ
นะ
ลุงกับ
้
ตา
ป้านี่ยิ่งไปไกลกว่าผม
สวัสดีครับพี่โยด้วยนะฮะ
เมื่อก่อนเราลุ้นการได้พินการสร้าง
คงจะมายังไม่ถึง
ดีใจ
รายได้
คุณบุญ
อันนี้
แสดงความ
นำ
มันขึ้น
ดีใจ
สวัสดี
อยู่กับ
ด้วยกับตูมตามด้วย
ครับ
เปียกน้ำเปียกน้ำ
นะคะ
เราจะไปกดขอ
เปียกน้ำเปียกน้ำ
ตอนนี้
หรือเปล่า
ขอให้เรา
เราลุ้น
ถ้า
น้ำเปียกมา
การ
มีโชคนะคะ
เราไม่ขอมันก็ไม่มา
ได้โล่
ค่ะ
คุณ
แล้ว
ตอนนี้เราเรากำลังลุ้นการได้โล่นะฮะ
ออโต้สวัสดีครับคุณสุนิ คุณ
โอ้เช็ด
จากการ
สุนิด
เช็ดเช็ด
ที่เราได้ลุ้น
านะฮะขอบคุณ
เปียก
เช็ดเช็ด
ครับ
น้ำหมด
เช็ด
4,000
ผม
เลยกล่อง
หนึ่งพันก่อนผู้
อ๋อ
กล่องถึกน้ำ
ติดตามตามด้วยสี่พันคน
คุณเพลินนะฮะ สวัสดี
ตามด้วย
อันนี้
ครับ
e x c e n ตามด้วยพิน
ผมผมคิดว่าตอนที่อยู่อเมริกากล่องมันคงใหม่ๆเนาะพอมาถึงประเทศไทยมันคือเย็นทวะ
การสร้างรายได้ ต่อไปลุ้น หนึ่งแสน นะคะโล่หนึ่งแสนนะจ้ะ
อ่ามันก็เยิน
มีตลอด
เงินนะคะ
เอ้าตูมตามนี่ส่งมาจากอเมริกาบอก
ครับ ส่งมาจากอเมริกาครับ
ว้า
โอ
ว
สำนัก้งานใหญ่
ทำงานใหญ่
สำนักงานใหญ่ของ YouTube
ขอภาพสวยๆ ในมุมสวยๆ ของตุมตามหน่อย
อ่าปีนรั้วเลยเอาเลย
นี่ถ่ายกับลุงพล
ตรงนี้เลยครับท่าน
นี่นี่นี่ต้องต้นไม้ต้อง
เอ
นี่กลางเลย
ต้นไม้
อ
กลางกลางกลาง
มันบังร่มไหมมันบังร่มหรือเปล่า
เออต้องมีรูปลุงด้วย
ไม่ไม่ เข้ามากลาง
เอามาอีกบอก
มัน
เข้ามา
เออ
บังร่มนะ
กลาง
เพราะว่าสิ่งที่ตุ้มตามได้คือจากลุงพลป้าแตน
เออ
นี่คือโล่เงินสำหรับนะ
นี่สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยค่ะทุกคน
ยูทูบเบอร์นะหนึ่งแสน
อุ้ยขออภัยค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจของ
ก็
เดี๋ยว
การทำยูทูบเบอร์นะคะทุกคนเนาะ
พรุ่งนี้เอาไปให้ลุงเขียนให้
โล่เงินหนึ่งแสน sub นะฮะช่องตูมตาม
นะดีใจกับน้องตูมตาม
ยูทูบเบอร์ก็
นะผมนะโล่เงินหนึ่งแสน subscribe นะฮะ
ต้องการสิ่งนี้นะคะ
จ้ะ
ของพี่เสือก็ยังขาดอีกนะนิดหน่อยนะขาดอีกสี่หมื่นนะครับ
พวกเราทำยูทูบเบอร์เราก็ต้องการสิ่งนี้เช่นกัน นะคะ
โอ้
ต้องการสิ่ง
ผมนะครับ
ของพี่เสือยังคันอีกนิดหน่อยสี่หมื่น
นี้เมื่อไหร่เราจะได้ตุมตามก็คงทำมากี่ปี
ก็ดันดันแม่แอนห้าหมื่นเด้อ FC ทุกคน
ดันดันให้แม่ดาด้วยนะคะแม่ดากำลังเดินทางค่ะกำลังเริ่มต้นนะคะ
ตั้งแต่ยูทูบเบอร์กลุ่มกลุ่มแรกอะครับ
อื
ค่ะ
กลุ่มแรกก็น่าจะปีกับสองปีแล้ว
ม
ค่ะ
อืมตูมตาม
อืม
ใช้เวลาสองปี
คือยูทูบเบอร์กลุ่มแรกที่มาบ้านลุงพลเนาะนะครับ
กลุ่มแรกนี้มีการทำยังไง
ได้แน่นอนน้องแอนขอบคุณพี่สาวเล็กอวยพรให้น้องสาวขอบคุณ
ผมก็ ถ่ายมาแม่แม่อย่างเงี้ยจนจนอยู่กับลุงพลจนถึงเนี่ยแสน sub เนี่ยครับ
อุ้ยอุ้ยน้ำน้ำตาไหลตุ้มตุ้มตามน้ำตาไหลแล้ว FC
ทีแรกที่แรกนะตูมตามอยู่ที่ไหนทำที่แรกอยู่บ้าน
ผม
ทุกคนตุ้มตามน้ำตาไหลแล้ว
ผมก็เป็นอ่า
นักเรียนเหรอ
อ่า
ไม่ใช่เป็นหนุ่มโรงงานนี่แหละครับ
อ๋อ
ก็มาขายแก้วมังกรอยู่นี่
อ๋อ
ตอนแรกมาขายแก้วมังกร
ใช่มาขายแก้วมังกรแล้ว
ครับ
อืม
ทีนี้ก็
ตุ้มตามดีใจมากเลย
เอามาให้แก้วมังกรมาให้ลุงพล แล้ว
อ่า
เออ
ถูกใจลุงพล เ
อืม
เออ
พราะว่าแกเป็นมิตรดีเป็นคนมีน้ำใจอะไรอย่างนี้ครับ
อืม อืมครับ
เออนะคะ ฟังจากปาก
ก็เลยมามามาเรื่อยๆ
ครับ
ตอนแรกไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์
อ่า
มาในฐานะนักท่องเที่ยว
อ
อ๋อ
ครับ
ืม
ค่ะค่ะ
มามาอยากมาหาลุงพล อยากมาดูตัวจริงลุงพล
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็นยังไง
ค่ะ
พอมาปุ๊บเนี่ย ถูกโฉลกกันก็เลยอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ
นี่
อืม
ตูมตาม
ครับ
มาอยู่ณ
แสดงความยินดีกับตูมตามนะคะได้รับโล่หนึ่งแสนบาท
ปัจจุบันนี้จนกลายเป็นเขยบ้าน
บ้านขอสูง
นะคะอยากให้น้องแอนได้รับเหมือนตูมตามเร็วๆจัง
ค่ะโกสูงก็พี่น้องกันกับโกกอกนี่แหละค่ะ
ครับ
ช่วยดันๆด้วยนะคะ FC ทุกคนนะที่ใครรัก
จนมาเป็นเขยขัวสูงเลยนะคะเนาะ
ใช่ครับ
ได้อยู่เลยเนาะ
แอแอดแอนแฟมิลี่นะคะขยันน้องแอน
ครับ อยู่ได้เมียอยู่นี่เลย
ค่ะ
ใครก็
แล้ว
คือมาได้ดีกับลุงพล
ทำได้ดีทุกคนขอบพระคุณมากค่ะ
แล้วมายังไงเมื่อก่อนมายังไงเดินทางมายังไง
แอดแอนดีใจจนนะคะทุกคน
อาศัยรถคนอื่นมา
นี่ขนาดอ้าวลุง
อ้าวเหรอ
ใช่
มาแล้ว
อ๋อ
ลุงกับป้า มาแล้วทุกคน
จ่าเอ็มใช่ไหม
อืม จ้าเอ็มบอก
น่าจะเป็นจ่าเอ็ม
จ่าเอ็ม อาศัยรถเครื่องอื่นติดเข้ามา
เอ็มเอ็ม
เก้านะคะ
เอ็ม
เอ็มเอ็มเอ็ม
อ่ะตุ้มตามตุ้มตามหันมาหน่อยตุ้มตาม
เอ้ ย เยี่ยมนะคะ ขอแสดงความยินดีกับตูมตามฝากคลิปนี้ด้วยเด้อ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ล่าสุดผมจับโล่ของพี่เอ็มไง
นี่แหละ
อ๋อ
หนึ่งแสน sub คุณแอนขอบคุณมากค่ะพี่ต้อย
บอกว่า ขอให้ผมได้โล่แบบพี่เอ็มบ้าง
จ้าพี่สริสวัสดีค่ะ กินหัวแซบนัวแซบสวัสดี
ก็ได้นี่แหละครับได้ตามที่เห็น
อืมประมาณกี่เดือน
หนึ่งแสน sub ค่ะคุณแอนขอบคุณมากติดตามจันแอนพี่สงครามบอก
จำไม่ได้นะตั้ง
ที่ที่พี่จ่าเอ็มได้
พี่เอสยูเลิกเรียนแรงงานไทยกับลุงป้าได้
ก็
จ่าเอ็มได้หนึ่งแสน
ดีทุกคน ใช่ค่ะเอแอนก็หวังไว้เช่นนั้น
แสน sub เร็วมาก
พี่คุณการสวัสดีค่ะคุณตามใจถอดใจหลายรอบนะแอนใช่
ตอนนั้น แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลย คือจ่าเอ็มเนี่ยมาพร้อมผมนะ
อ่า
อืม
จ่าเอ็มมาพร้อมผมผู้ติดตามตอนนั้นเก้าร้อยคนจ่าเอ็มนะ
อ๋อ
ตอนมาเก้าร้อยคน
นะพี่ประสิทธิ์สวัสดีค่ะพี่สุรีสวัสดีค่ะ
ทุกวันนี้ สี่แสนแล้ว
อืม
จะจะสี่
อ๋อ
จะใกล้จะ
แสนแล้ว
โอ้โห
สี่แสนแล้วตอนนี้จะเอ็ม
เป็นช่องที่แบบ
เก้าร้อยคนบอกที่มาที่แรกนะ
ปังมากพี่เอ็มเนาะช่องเป็นช่องที่แบบ
อืม
ปัง
ก้าวก้าว
เร็วเร็ว
มากเลย
ก้าวเร็ว
ด้วยเร็วด้วย
ก้าวเร็วกระโดดเร็ว
ใช่ครับ
มาไวเคลมเร็ว
อ๋อ
ขนาด
อ๋อ
เอาไม่ใช่
มาพอผมในยูทูบเบอร์กลุ่มหนึ่งรุ่นแรกใช่ไหม
ครับ
ผมนี่น่าจะช้าที่สุดเลยแหละผู้
อืม
อ๋อ
ติดตาม
โอ
ในในในบรรดาเพื่อนร่วมรุ่นว่างั้น
้
ใช่
ใช่ใช่
อืม
ชั้นในชั้นเรียน
ใช่
ในชั้นเรียน
ผมสอบได้ที่โหล่สุด
อ่า
ประมาณนั้น
ก็ดีใจกับน้องด้วยเนาะ
จ้ะ
FC เนาะจ้ะพวกเรา
อืม
ก็
เอ้า
ก็รอของพวก
จะมีรุ่นสองรุ่น
นี่นี่
เรานะ
สามรุ่นสี่มา
ใช่อยู่
P K C
ตูมตามคนอื่น นะเขาเข้าได้นี่เราไม่รู้นะ
H N อืม
เห็นตูมตามแหละเป็นคนได้ที่เรารู้พวกเรารู้ว่าได้ใบไอ้นี่
เออ
คนอื่นไม่รู้เลยไม่รู้ว่า
เพราะว่า
จ้ะ
เขาได้เพราะเขาไม่โชว์
ย่าหนิงตอนนั้นย่าหนิงยังไม่ได้ทำ YouTube ไง
แม่จ๋าสวัสดีค่ะแม่ พี่ชน
เหรอ
สวัสดีค่ะดันช่อง
ใช่ครับตอนที่พี่
อ๋อ
น้องเฟิร์นด้วยเด้อน้องเฟิร์น
พี่พี่จะเอ็มได้
อ๋
สายไร่ก็
กลุ่มที่หนึ่งเขา
อ
ยัง
ได้กันย่าหนิง
ไลฟ์อยู่นะคะ
อืม
ยังขายเสื้อผ้าอยู่เลย
ตอนนี้เก็บชั่วโมงให้กับน้องน้อง
เออ
ตอนนั้นนะ
ก็กำลัง
โอ
อืม
จะสร้างรายได้
้ถึงยาถึง
จา
พี่ติ๋ว
ไม่รู้เนาะ
นิงอาจจะไม่ได้สนใจตอนนั้น
แต่แต่ย่าหนิง
แต่ลุง
อ่า
ตามไปถ่ายรูป
จะ ทันรุ่นผมนี่แหละ
คู่ลุงป้าที
เออ
เพราะผมช้า
ลุงป้าจะได้ภูมิใจ
สา
อืม
ใช่ค่ะ
ธุสาธุ
ตูมตาม FC อยากให้ตูมตามไปถ่ายรูปคู่กับลุงกับป้าขอบคุณ
อ๋อพรุ่งนี้ครับ
อ๋อพรุ่งนี้ค่ะทุกคนรอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้
จ้ะ
ผมจะทำคลิป
จ้ะ
ให้ลุงพลเซ็นโล่ให้
โอเคนะ
อืม
เดี๋ยวทุกคนรอพรุ่งนี้ค่ะ
ขอบคุณลุงป้า
ครับผม
เพราะว่าผมไปบอกลุงป้าแล้ว ลุงป้าบอกว่าถ้าเพื่อนทำอันนั้นอยู่ยังไม่ว่าง
พี่นาตาลีสวัสดีค่ะ PSC ดังด้วยสวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรอเพื่อนว่างก่อน
ครับผม
จ้าจ้าโอเคนะคะ
จ้าจ้า จ้ารอพรุ่งนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ
ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ทำการโอ้โห FC มาเยอะมากเลยอ่ะ
ขอให้ย่าหนิงก็ได้โชคดีเหมือนกับ
อ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับ
หลั่งไหลมาทั้งวัน
ตามนะคะช่วยย่าหนิงด้วยนะค
ชมคลิปนะฮะ ขอบคุณคร
มาแล้วคน
ะขอบัคุณ
บ
สวยสวัสดี
มากค่ะ
เดี๋ยวพี่เสือก็ได้พี่เสือเท่าไหร่เจ็ดหมื่นแล้ว
ครับ
อืมฮะเสือเจ็ดหมื่น
อ๋อ
ยัง
แล้วเหรอ
หกหก
อ๋อหก
หกหกโอ
ขาดอีกสี่ร้อยหกหมื่น
หมื่นเหรอ
อื
้แอดแอนก็ใกล้จะ
อ เสือก็ได้เร็ว
ห้าหมื่นแล้วนะดันดันด้วยเด้อนะคะจ้ะ
เสือเพิ่งมาย่าได้ตอนย่าตั้งสองปีแล้วย่ายังได้สองหมื่นยังไม่ถึงสองหมื่นห้า
P A Y U N G สวัสดีจ้า
แล้วย่ายังถ้าย่าเพิ่งจะทำ YouTube
เออไม่ใช่โลแสนวิวเหรอหนิงแอนป้าคิด
ถ้าย่าทำตั้งแต่ตอนแรกๆอะได้แล้วล่ะวันนี้นะ
ไม่เสือน่ะมาทีหลังย่านะ
ว่าไม่ใช่แสนบาท ไม่แสนวิวค่ะแสนวิว
เหรอ
เออ
โลแสนวิว
ย่าน่ะทำ
มีผู้ติดตามหนึ่งแสน
ยาหนิงสู้ๆ เดี๋ยวก็ได้
เออก่อนเสือ
นี่นะ